ต่อไปท่านสฤษดิ์พงศ์ครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่ภูมิใจไทยเขตสองครับ ซึ่งจังหวัดกระบี่นั้นอยู่ในฝั่งอันดามันนะครับ ก็ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของคณะกรรมการที่ศึกษาการพัฒนา เศรษฐกิจการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวฝั่งอันดามันสู่อ่าวไทย ท่านประธานที่เคารพครับ เดิมแล้วนั้นเนี่ยการเชื่อมโยงเนี่ย มีการเชื่อมโยงลักษณะแบบนี้เนี่ยมานานแล้วครับ โดยการเชื่อมโยงโดยวิธีคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยภูเก็ตเนี่ยครับเป็นด่านแรกที่นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาสู่ฝั่งอันดามัน เนื่องจากว่าสนามบินเนี่ยดีนะครับเป็นสนามบินอินเตอร์ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเข้าจังหวัดภูเก็ตนั้นเนี่ยก็ไหลมาที่จังหวัดพังงาแล้วก็ที่จังหวัดกระบี่ก็เป็นแนวคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะเชื่อมอันดามันด้วยกันโดยเชื่อมจังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่เป็นฝั่งอันดามันอันนี้ก็คือวิธีการเชื่อมนะครับ แต่วิธีคิดในเรื่องของการเชื่อมสองฝั่งเนี่ยอันดามันกับอ่าวไทยนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นวิธีคิดที่ถูกต้องนะครับ อยากจะฝากในส่วนของคณะกรรมการนะครับว่าก่อนที่จะเชื่อมอันดามันกับอ่าวไทยนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ ควรที่จะ ทำเชื่อมในส่วนของฝั่งอันดามันนะครับตั้งแต่ระนองภูเก็ตพังงากระบี่ตรังสตูลอันนี้คือหกจังหวัดเพราะฉะนั้นการเชื่อมในหกจังหวัดนี้เนี่ยครับก็มันมีความหมายว่านักท่องเที่ยว จะลงที่จังหวัดภูเก็ตมาที่จังหวัดพังงาหรือกระบี่นั้นเนี่ยพร้อมที่จะเดินทางได้ทุกจุดในการที่จะมาเชื่อมต่อฝั่งอ่าวไทยนะครับในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูวิธีเชื่อมในส่วนของอ่าวไทยด้วยเพราะฉะนั้นในฝั่งอ่าวไทยเนี่ยตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาอันนี้ครับข้างละหกข้างละห้าเป็นสิบเอ็ดจังหวัดอันนี้แปดสนามบินนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเราเชื่อมสองฝั่งอันนี้เนี่ยให้มีความคล่องตัวขึ้นเนี่ยครับเช่นนะครับเชื่อมสนามบิน ไปสู่ท่าเรือ ไปสู่ท่ารถอันนี้ก็คือการเชื่อมสามท่าท่าอากาศยานท่าเรือท่ารถในพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งเรามีท่าเรือในฝั่งอันดามันเนี่ยครับแปดสิบสี่ท่าด้วยกันในวันนี้เนี่ยครับแปดสิบกว่าท่าเนี่ยครับ ที่มีมาตรฐานเนี่ยครับผมว่าไม่น่าจะเกินสัก ห้าหก ท่านะครับเพราะฉะนั้นในส่วนความเป็นมาตรฐานของท่าเทียบเรือเนี่ยเราก็ต้องยกระดับขึ้นด้วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเราก็จะต้องให้มีในเรื่องของระบบไฟฟ้าภาคใต้เนี่ยครับจากในส่วนของโซนภาคกลางที่ดึง สายไฟฟ้าลงไปภาคใต้เนี่ยครับก็ยังไม่มีเสถียรภาพมากพอนะครับ ในเรื่องระบบของ ไอ ที ในส่วนของสื่อสารที่นักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวที่ไหน จังหวัดอะไรนะครับการติดต่อสื่อสารการทำงานได้อย่างนี้ครับอันนี้ก็ต้องมีความพร้อมด้วยในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของหน่วยกู้ภัยทางทะเลนะครับอันนี้ก็จะต้องดูด้วยนะครับว่าในส่วนของความ ลงทุนหรือ ในอันดามันเนี่ยครับในส่วนของ ระหว่าง การป้องกันภัยทางทะเลเนี่ยควรที่จะมีศูนย์ป้องกันภัยทะเลฝั่งอันดามันแบบให้มันชัดเจนที่มีความยิ่งใหญ่ที่สามารถที่จะบริหารการจัดการได้และก็กึ่งกลางที่มีความเหมาะสมนั้นก็คือในจังหวัดกระบี่ซึ่งตอนเหนือขึ้นไปก็มีจังหวัดพังงาภูเก็ตระนองตอนล่างลงมาก็มีจังหวัดตรังและสตูลเวลาเกิดเหตุเนี่ยก็เป็นกึ่งกลางในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้ นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยเรามีโควิด สิบเก้า เราอาจจะ ไม่ได้รับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา ในภูมิภาคของภาคใต้นะครับซึ่งในส่วนของภาคใต้นั้นเนี่ยหนึ่งในห้าที่ทำรายได้การท่องเที่ยวให้ประเทศมากที่สุดนะครับหนึ่งในห้าคือสามอันดับอยู่ที่ภาคใต้ในฝั่งอันดามันและอ่าวไทยก็มีจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่สองจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่สี่และจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดที่ห้านะครับเชียงใหม่ก็เป็นจังหวัดที่หกนะครับอันนี้คือสามจังหวัดที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะจังหวัดกระบี่เราก็จะมีตัวเลขการท่องเที่ยวอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าล้านต่อปีนะครับและภูเก็ตเนี่ยร่วมร่วมร่วมสี่แสนล้านนะครับซึ่งตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าการที่เป็นประตูเปิดสู่ นานาชาติเนี่ยครับ ผมเข้าใจว่าอันดามันเนี่ยน่าจะได้มากกว่า อ่าวไทย เมื่ออันดามันเนี่ยครับเป็นปากทางประตูสู่ประเทศไทยอันดามันนั้นเนี่ยก็มีวิธีการว่าเราจะเชื่อมจากอันดามันเนี่ยให้ไปสู่อ่าวไทยอย่างไรซึ่งอ่าวไทยนั้นเนี่ยที่จริงแล้วมีตัวจูงใจหรือเป็นแม่เหล็กดึงดูดเนี่ยหลายตัวด้วยกันนะครับ เช่นเกาะสมุยพะงันอะไรต่างๆนั้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นครศรีธรรมราชถือว่าเป็นจังหวัดที่มีประเพณีวัฒนธรรมและก็เป็นจังหวัดที่มีวัดวารามที่เก่าแก่เช่นพระธาตุนครวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวอาหารการกินก็ถูกนะครับลานสกาก็มีอากาศที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็มีพืชผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษนะครับซึ่งในโครงการของมหาลัยต่างๆเช่นมหาลัยวลัยลักษณ์ก็ดีอะไรต่างๆก็ดีนั้นเนี่ยก็พยายามทำจุดเชื่อมโยงอันนี้อยู่แล้ว และโดยเฉพาะจังหวัดกระบี่ผมนั้นเนี่ยครับณวันนี้เนี่ยในพื้นที่วันนี้เนี่ยนอกเหนือจากจุดเชื่อมไปสู่อันดามันอ่าวไทยแล้วนั้นเนี่ยจุดเชื่อมในพื้นที่เนี่ยครับอย่างเช่นกรณีสะพานข้ามเกาะลันตาเนี่ยครับ พรรคภูมิใจไทยพยายามทำเต็มที่นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยหลายชั่วอายุคนก็ไม่เคยมีสะพานข้ามเชื่อมได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คณะกรรมการเนี่ย ได้ศึกษาเป็นโมเดลระหว่าง อ่าวไทยกับอันดามันนั้นเนี่ยผมคิดว่า เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับแล้วก็ในอนาคตนั้นเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเชื่อมโยงนะครับซึ่งนโยบายของกระทรวงคมนาคมนั้นเนี่ยก็มีอยู่แล้วเช่นเชื่อมระหว่างตะวันออกตะวันตกนะครับตอนใต้นะครับในส่วนอันดามันอ่าวไทยและก็เหนือสู่ใต้นะครับอันนี้ก็มีจุดเชื่อมอยู่แล้วแต่โครงสร้างในส่วนของภาครัฐเนี่ยครับที่จะต้องดำเนินการเช่นวันนี้ในเรื่องของระบบรางเนี่ยก็ต้องเชื่อมระบบถนนเนี่ยก็ต้องให้ดีสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คนที่อยู่อันดามันท่านประธานครับวันนี้ในเรื่องของการลงทุนสร้างโรงแรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างต้นทุนจะสูงกว่าในส่วนของอ่าวไทยเนื่องจากว่าอันดามันเนี่ยเราไม่มีแก๊ส เอ็น จี วี นะครับเรา ในการขนส่งวัสดุก่อสร้างเหล็กอะไรต่างๆนั้นเนี่ยเราขนทรายจากนครศรีธรรมราชนะครับต้องมาลงท่าเรือที่กระบี่แล้วก็อ้อมลากเรือบาสเข้าไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นต้นทุนสูงจากพลังงานในเรื่องของการเชื่อมโยงด้วย นะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับการเชื่อมโยงที่ได้ มวลการท่องเที่ยวที่ใหญ่ๆนะครับเช่นท่าเรือ ท่าเรือสำราญที่จุนักท่องเที่ยวได้ สามสี่ พันคนอย่างนี้ครับ สิ่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับก็นำเรียนท่านประธานไปยังสู่ คณะกรรมการด้วยนะครับเพื่อที่เสนอให้รัฐบาลได้รับทราบว่า ท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่นั้นเนี่ยถ้าในกรณีเกิดที่สมุยหนึ่งแห่งหรือสุราษฎร์หนึ่งแห่งนั้นเนี่ยก็ควรที่เกิดขึ้นที่กระบี่หรือภูเก็ตสักหนึ่งหนึ่งท่านะครับเพื่อที่จะเป็นการเชื่อมโยงยังมีอีกหลายมิตินะครับกับเรียนท่านประธานครับกำลังจะจบว่าขอฝากคณะกรรมการนะครับว่าการเชื่อมโยงอย่างนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเนื่องจากว่าการที่รวมพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นพื้นที่ใหญ่ๆเป็นการแข่งขันกับสิงคโปร์แข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านเนื่องจากว่าเราเอาจุดเล็กๆมารวมให้เป็นจุดใหญ่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีเวลาการท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มจำนวนวันขึ้นและเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นสิ่งสำคัญที่สุดก่อนปิดท้ายเนี่ยครับเราจะต้องทำในพื้นที่ของเรานั้นเนี่ยให้เกิดความเชื่อมโยงแบบ มีทั้งความทันสมัยนะครับมีทั้งความปลอดภัยและมีราคาที่เป็นธรรมนะครับสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าเราทำได้พร้อมเสร็จแล้วนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวถึงเวลาที่จะมานั้นเนี่ยไม่ต้องประชาสัมพันธ์มากเนี่ยครับเขาวันนี้เขาหาตาตามสื่อต่างๆแล้วเขาก็จะไปเองนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ขอขอบคุณท่านประธานแล้วก็ฝากไปยังคณะกรรมการด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็